ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
อะไรฮะ
เนี่ยเนี่ยอุตส่าห์เอาผ้าเอาไอ้กระดาษมาบังไม่ให้จิ้งจกเห็นจิ้งจกไง
นะ
เออแล้วก็ปีนขึ้นมาเกาะอะไรกันเนาะจิ้งจกมาอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ข้างในไม่ต้องจับเลย
ผมก็เห็นอยู่ดีฮะว่าผมเป็นยิงเอ็กซเรย์ฮะ
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
เน่เน่เน่แม่แม่ได้ที่ช็อตยุงมาใหม่กันนะเนี่ยวันนี้วันนี้ช็อตไปสามพันกว่าตัว
นะ เฮ้ยทำไมช็อกน้อยจังฮะ นึกว่าจะได้สักสามพันสองฮะ
เออเอาเอาลดให้ไง
ผมไม่คุยกับแม่ฮะ
อีกสองร้อยนี่กำลังจะตามช็อตอีก
นะ
ครับอือหือ นี่เนย
ไปแล้วแบบ
นิน
ครับผม
อย่าไปจับมาลูกจิ้งจกตุ๊กแกอะไรเนี่ยนี่อุตส่าห์บังไว้ให้เนี่ย ไม่ให้เห็นในช่วงนี้ไม่ให้เห็นไง
เออหนูมันไม่เก๋หรือเปล่า
อืมหนูใกล้แล้วลูก
เออ
เออไม่แก่เขาก็จะเป็นชวดจ้ะหนูก็เป็นไม่แก่ต่อ
หนูหนาวอุ้ย
หนาวตะหมกเย็นนะ
บุกเงหนาว
เปิดแอร์ไม่หนาวหรอกหน่อยแม่ใส่เกียร์เท่าไหร่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าหนาวเหรอลูก แม่ก็ร้อนว่ะ ไส้ร้อนนะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอานี่ขึ้นไปหน่อย โอ้ตายบ้านกูยังกล้าปิดวิกรามาฉายหนังเลยวะ เอออะไรกันนักหนุ่มนักหนีนักหนุ่ยวะเนี่ย
นี่ฮะ
นี่ฮะคืออะไรล่ะ นี่ฮะนี่คืออะไรล่ะเนี่ยเนี่ยของกินอะไรดาดดื่นหมดเนี่ย เอามีอะไรจะขายก็เขามั่งล่ะ
ไม่มีอะไรขายแล้วฮะ
เออมีอะไรกินก็เขามั่งล่ะเอาไปขายบ้างสิเนี่ยเอา ในโกะในเกะเนี่ยซื้อไปแล้วก็ส่งจิงโจ้เขาไปเที่ยวกับเบลล่าญี่ปุ่นอะไรเจ็ดวันแปดคืนอะไรไม่รู้น่ะ แม่ก็เอาส่งไปแล้วเดี๋ยวกูได้ไปญี่ปุ่นนะกูจะหัวเราะให้กูใช้มึงอยู่ครับพี่หนึ่ง
เอ้า
มึงจะ
ทำไมทำอย่างนั้นฮะแม่ไม่พาผมไปด้วยฮะ
อืมไม่ต้องไป
ผมจะได้จำซ้อมพูดภาษาญี่ปุ่นฮะ
เอออาริกาโตอาริกาเตมึงไม่ต้องไปไอ้นี่
เซเมกุติฮะ
เออเซมากุเตะ
อ้ายง่วงแบบญี่ปุ่นฮะ
เออ หนึ่งกูได้ไปเขาก็จะไปกับพี่เบลล่านะเออไออะไรพรหมลิขิตอะไรเนี่ย
นะฮะ
เออจะไปกับพี่เบลล่าเขาพวกมึงอยู่กันเถอะอยู่กันประเทศไทยอยู่กันพิษณุโลกนี่แหละ
เขาอยากจะเจอผมหรือเปล่าฮะ
ไม่มีใครไม่อยากเจอแกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนโกะเนี่ยมาขายเขาเนี่ยไม่มีอะไรจะขายแล้วนะไอ้ขั้นไออาหารเม็ดเนี่ยไอแมวกินยากอะไรเนี่ยนั่งน้ำลายยืดไม่กินข้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เลย เออครับ
นะฮะ
เนี่ยกินลำบากกากกำก็จำทนก็เนี่ยเอามาขยำก็เอาเนโกะ เนโกะขยำกับอาหารเม็ดเนี่ยกินเข้าไป เนี่ยมีสารพัดเนี่ยเนี่ย รสสีส้มเนี่ยอะไรมั่งเนี่ยปลาทูน่ากับปลาโออบแห้งอะไรนะกินกันจังเลยเนี่ย
เฮ้ยทำไม
นี่
แม่พุกเยอะจังฮะ
นี่ นี่เอาไปชิงโชคสองร้อยซองแล้วนะกูได้ไปแน่กูรู้เร็วอ่ะ
ฮะ
เออเจ็ดวันแปดคืนอะไรได้ไปแน่นอนอ่ะลองซิเนี่ยอัญเชิญอยู่บนนี้อ่ะลอง กินไหม
ไม่กินแล้วฮะเพราะว่ากินไปแล้วฮะ
กินเปล่าอ่ะ กบ <laughs> ไปกินก็อย่ากินเนาะน้องโบเนาะให้น้องโบลูกแม่หน่องกินดีกว่า เนี่ย